สวัสดียามมื้อเช้าเนาะพี่น้อง สำหรับเพจ PRADA มาแล้วเด้อ มื้อนี้ก็มาถ่ายวิดีโอยามมื้อเช้า อากาศดีๆ เนาะ สำหรับกล้วยที่ปลูกไว้ ออกผลผลิตแล้วเนาะ นี่แหละตอนที่ปลูกก็จะมีหลายต้นเนาะพี่น้อง แล้วก็จะปลูกใหม่นำ โซนนั้นจะปลูกใหม่ ตัวนี้ปลูกกล้วยเพิ่มอีกสามต้นแล้ว แบบนี้ แล้วก็ปลูกใหม่หนึ่งต้นเนาะ ต้นนั้น คือจะปลูกแบบล้มไว้เนาะ ปลูกแบบล้มไว้ แล้วก็ต้นนี้นำ ต้นนี้ก็ปลูกแบบล้ม <laughs> บ่ให้มันตรงเนาะ นี่ก็กล้วย ปลูกไว้คือกัน นี่คือบรรยากาศธรรมชาติ อยู่ทุ่งนา อยู่บ้านสวน ตัวนี้กกตะขบ เอาไว้ไก่กินยามแลง ตัวนี้ต้นหนึ่ง มะเขียบเนาะ ตัวนี้คือบรรยากาศนาตัดแล้วเนาะ บ่แม่นนาตัดแล้ว ข้าวเนาะ เฮาตัดข้าวเรียบร้อย แล้วก็หว่านปุ๋ย มันก็เริ่มเขียวขจี ตัวนี้ก็กล้วยเหง้าหนึ่ง ตัวนี้ก็กล้วยต้นหนึ่ง มันก็เลยจะแตก เมื่อวานนี่มาขุดอยู่นี่ มาขุดจากนี่ไปปลูกเนาะ เพราะว่ามันหลายต้น มันงำกัน มันก็เลยบ่ใหญ่ เฮาก็ต้องขุดออก สวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่น้อง พามาเบิ่งไฮ่นงไฮ่นา เฮาก็บ่ได้เฮ็ดคลิปลงเพจหลายมื้อแล้ว เมื่อวานก็มาเอาอีกเหง้าหนึ่ง เดี๋ยวจะมาขุดอีกอยู่เนาะ ขุดออกไปปลูก เพื่อขยายพันธุ์ ตัวนี้ก็จะขุดอีกจักต้นหนึ่งออกไป เพราะว่าหยัง คือมันหลายต้น เสร็จปั๊บมันก็บ่ใหญ่เนาะ มันก็บ่ใหญ่ ตัวนี้ข้าวก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ก็รอเนาะ รอให้มันเติบโต เพราะว่าตอนนี้พ่อกำลังใส่ปุ๋ยนะครับ สวัสดีเด้อทุกคน เฮ็ดจั่งใดดี เฮาจะได้เห็นหน้ากันนำ <laughs> เฮ็ดจั่งใดดี เฮาจะได้เห็นหน้ากันนำเนาะ สวัสดีเด้อทุกคน เฮ็ดแบบนี้ดีกว่า เพราะบ่ได้เอาแนวจับมานะ เนาะ ก็เลยใส่เสื้อสีแดง ตอนนี้ฝนกำลังโปรยปรายลงมาอีกแล้วเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> เนาะ เห็นบ่ เห็นบ่ ก็สวัสดีนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งธรรมชาติอีกนิดนึง นี่จะเป็นนาของพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ตัดเนาะ เพิ่นก็หว่านปุ๋ยเลยนะครับ สำหรับตัวนี้ก็เป็นนาที่ตัดข้าว แบบนี้ ตัวอีกไฮ่หนึ่งเนาะ ตัวนี้คือบรรยากาศยามมื้อเช้า ที่บ่มีแสงแดด บ่มีแสงพระอาทิตย์ ตัวนี้คือนาสามแน่เนาะ เพราะว่ามันออกบ่หลาย แต่ว่าเฮาสามหรือว่ามันออกปุ๊บมันก็แตกกอเนาะ ถือว่าข้าวแตกกอดี คือประมาณนี้แหละเนาะ มันก็จะแตกกอดี ส่วนนี้ก็จะมีกกบักสัง กกบักม่วง ตัวใดก็จะเป็นผลไม้กินได้ ลิ้นฟ้าจั่งซี้นะ แล้วก็ปลูกบักม่วงนำ ตัวนี้ก็จะมีกล้วยเนาะ ที่ปลูกเสริม มีกล้วยทางพุ้นนะ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ซูมไปคักๆ ก็จะมีต้นกล้วย แล้วก็ต้นบักม่วง ต้นบักยม ที่ปลูกไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง บรรยากาศในช่วงเช้าเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่คือบรรยากาศท้องทุ่งนาของพี่น้องแน่ เพิ่นก็บ่ได้ตัด เพิ่นใส่ฝุ่นแล้ว ใส่ปุ๋ยแล้ว ก็เขียวขจี สำหรับตัวนี้ก็เพิ่งใส่เนาะ เพิ่งใส่ เพราะว่าฝนมันตก นี่บรรยากาศในหมู่บ้าน ย่างไปก็จะเป็นหมู่บ้านเนาะ ย่างไปก็เป็นหมู่บ้านแล้วจ้า บรรยากาศดีๆ ตอนนี้ก็จะไปกับข้าวแล้วเนาะ ไปทำกับข้าวให้คุณแม่ นี่แหละบรรยากาศเนาะพี่น้อง บรรยากาศ ก็จะหาปลูกต้นหมอกต้นไม้ไว้ พอไว้กิน ปลูกหน้าฝนมันก็ติด แต่ว่าต้องมาเบิ่งหน้าแล้งอีกเนาะ มาเบิ่งหน้าแล้งอีกว่ามันจะรอดหรือบ่รอด เบิ่ง เขามักต้นกล้วยแฮงเนาะ ต้นกล้วยสวยมากเนาะ ต้นกล้วยสวย ต้นกล้วยสวยมาก อลังมากเนาะ <laughs> อ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศของเฮาอีกเนาะ หลายๆ คนบอกว่าเห็นแต่เสียง ก็บ่เห็นหน้าตาจักเทื่อเนาะ อ่ะ ตัวนี้คือหน้าตายามมื้อเช้า พร้อมตื่น <laughs> พร้อมตื่นแล้วเนาะ บรรยากาศวันนี้ไปเที่ยวน้ำตกเนาะ ไปเที่ยวน้ำตกก็จะงาม เพราะหลายๆ คนเขาก็มาเที่ยวน้ำตก น้ำตก เห็นแต่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊ก ไปเที่ยวน้ำตก แต่ว่าคนเป็นล้านว่าซั่น มันก็บ่งามเนาะ แต่ว่าอุบลเนาะ น้ำตกอุบลสวยมากตอนนี้นะครับ น้ำตกห้วยหลวงเนาะ ประมาณนั้น ตัวนี้จะเป็นโซนที่ปลูกไว้ ก็จะมีต้นมะพร้าวเนาะ ปลูกไว้ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นนี้ก็มีเนาะ ต้นมะพร้าว ต้นมะม่วง ต้นนี้ ต้นหมากเม่า ก็บ่ฮู้ว่าจะเป็นต้นหมากเม่าหยัง ต้องมาลุ้นอีก ตัวนี้ท่วมหัวละ ตอนแรกปลูกตัวนี้น้อยหนึ่งเนาะ นี่หนึ่งต้น ตัวนี้ก็จะมีกกกระเจียว ตัวนี้ต้นหนึ่ง ตัวนี้กกม่วง ที่ปลูกไว้ มันก็จะงำ งำกันจักหน่อย แต่ว่ามันก็ต้องสู้เพื่อเกิดขึ้นให้มันได้ เอาไว้กิน <laughs> เนาะ โอเคพี่น้อง เนาะ โอเคมากๆ ตัวนี้แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่คือบรรยากาศที่ดี กกบักม่วง ดอกไม้ก็มีเด้อ ดอกไม้ก็แจมไป ดอกไม้ก็แจมไป ความสวยงาม เห็นบ่ นี่บรรยากาศบ้านสวน โอเค สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย